สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เบลจะมาเปิดกล่อง Beauty Secret นะคะ ของเดือนพฤษภาคมนะ ก็ของเดือนนี้มาช้านิดนึงนะคะ เพราะช่วงนี้แอบวุ่นๆนิดหน่อยนะ ก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปแบบเห็นหน้าค่าตากันนะคะ ก็เลทแล้ว <laughs> ก็เลยทำเป็นคลิปแบบเห็นของชัดๆ แบบเดิมดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวเปิดกล่องกันเลย โอเค เดือนนี้ก็แอบแน่นๆอยู่เหมือนกันนะ ของในกล่องนะคะ สิ่งแรกที่เจอก็จะเป็นการ์ดเหมือนเดิมนะ อ่า ก็จะมีของประมาณนี้นะคะ มีแชมพู มีสกินแคร์นะ แล้วก็บำรุงผม บำรุงผิว มี voucher แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้เป็นแบบพิเศษของเดือนพฤษภานะคะ เป็นของสัมมนาคุณพิเศษประจำเดือนพฤษภา เป็น product ไซส์จริงนะ peripera นะคะ เป็นอายแชโดว์เนื้อครีม เดี๋ยวไปดูในกล่องกันเลยดีกว่า อันนี้คือของที่อยู่ในกล่องนะคะ หยิบทีละชิ้นเลยเนาะ อ่ะ อันนี้ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็น mythic oil ของ loreal นะคะ ถ้าเข้าใจไม่ผิด อันนี้จะเป็นบำรุงผมนะ เป็นแบบออยล์บำรุงเส้นผมนะคะ ชิ้นต่อไปนะ อันนี้เป็น voucher นะคะ ของ Advanced Natural นะคะ มูลค่า สองพันห้าร้อย บาทนะ แล้วก็นี่ นี่ไงที่เมื่อกี้เราเห็นอยู่ในการ์ดนะคะ อันนี้คือ Product ไซส์จริง ของ peripera นะคะ เดี๋ยวแกะข้างในให้ดูนะ ว่าเป็นยังไง Flash Color Eyes นะคะ ของ peripera นะ ของเบลได้สีเขียว เขียวแบบเขียวจี๊ดเลยแหละ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ เป็นหมุนหมุนทวิสต์ขึ้นมานะคะ จริงๆได้แค่ชิ้นนี้มาก็แอบคุ้มแล้วนะสำหรับกล่องของเดือนนี้ <laughs> เนาะว่าปะ อ่า เดี๋ยวดูชิ้นต่อไปนะคะ Aqua Aura Water Bomb Sleeping Pack นะคะ ของ Tony Moly นะ ฉลากเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย อ่านไม่ออก โอเค ซึ่งก็ให้มากล่องใหญ่เช่นกัน สิ่งต่อไปในกล่อง อันนี้ก็น่าจะเป็นสกินแคร์ เช่นกันเป็นของ naruko naruko Tea Tree Oil อะไรนะ Out Night Jelly นั่นนี่นะคะ จริงๆเขามีเขียน detail ไว้ในฉลากเมื่อกี้ ในการ์ดเมื่อกี้แล้วล่ะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่า รายละเอียดการใช้งานเขาเป็นอะไรยังไงนะคะ ชิ้นต่อไปชิ้นที่สี่ละ ของ Says นะคะ ตัวนี้ให้มาเป็นหลอด Says นะคะ เป็น Ultimate Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ ชิ้นต่อไปเลย อันนี้ก็เป็น เป็นโบชัวของ naruko นะคะ นะเดี๋ยวค่อยไปดูกัน อันสุดท้ายในกล่องแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นแชมพู แชมพูกับ conditioner Keys นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีโบชัวมาให้ด้วยแหละในกล่อง ว่าแบบ product เขา detail เป็นยังไงนะคะ โอเคสำหรับกล่องนี้นะ ก็มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า หก เจ็ด ก็ประมาณ หกเจ็ด ชิ้นนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะ สำหรับราคาของ Beauty Secret นี้นะคะ ก็ยังไงถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดการสมัครได้จากในเว็บ ของ Beauty Secret โดยตรงเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วแหละ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยพูดคุยสอบถามยังไง หรือว่า หรือว่าถ้าเกิดอยากจะบอกว่าชอบคลิปแบบเห็นหน้ากันมากกว่านะ ก็สามารถบอกได้นะ ก็วันนี้ขอตัวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ